นี่คือบรรยากาศก่อนการแข่งขันในรุ่น 150 ซีซี หอมหวนกลิ่น 2T นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม ตอนนี้ผมมาแวะเติมพลังกินข้าวก่อนที่จะเข้าสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊ผาต้มเครื่องในเลือดหมูนะครับผม มันจะอยู่ ในซอยสวนมะลิ1นะครับ เป็นร้านลับครับที่ผมแนะนำเผื่อเพื่อนๆผ่านไปผ่านมามาแข่งรถหรือว่าไม่มาแข่งรถก็ได้จะมาแวะเข้ามากินในร้านต้มเลือดเนี่ยก็ แนะนำครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำ เรามาคุยกันถึงเรื่องของการแข่งขันเมื่อวานนะครับ ใน race ที่ 7 นะครับผมครับโอ้โหเมื่อวานนี้โดยภาพรวมนะครับ ทุกทีมทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับผมรถวิ่งกันใน เวลาที่ ไม่หนีกันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในคะแนนสะสมของแชมป์ปีในปีนี้ในรุ่น 150 ซีซีเนี่ยเมื่อสนามที่ 6 นะครับ ผู้ที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ชูศักดิ์ศรีสุขนะครับ ผู้ขับขี่รถแกมมานะครับ และในสนามนี้นะครับ เป็นจ่าฝูงที่มีคะแนนนำสะสมเป็นลำดับหนึ่งในสนามที่ 6 นะครับผมและในสนามนี้สนามที่ 7 นะครับ ผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับ 2 นะครับผมเจ้าบอลดอนตูมสุไทยแช่มซับนะครับผมได้ เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 นะครับ ผมว่า ในสนามล่าสุดเนี้ยคะแนนสะสมของเจ้าบอลเนี่ยน่าจะขึ้นมา แซงหน้าของรถของชูศักดิ์ศรีสุขนะครับผม แล้วก็ในเลสที่ 8 เนี้ย คงต้องขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกันแบบน่าดูเลยครับ เพื่อเป็นการแย่งถ้วยพระราชทานนะครับผมในรายการ FMSCT Thailand หอมหวนกิน 2T แล้วก็ในรุ่น 130 cc Underbone เนี่ยก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยนะครับผม รถของชูศักดิ์ศรีสุขนะครับ หมายเลข 92 นะครับ กับรถของวาติกันสุขคุ้มนะครับ หมายเลข 93 นะครับผมคะแนนก็คู่ขี้กันมานะครับสองคนนี้ต่างไม่ยอมกันเลยครับวาติกันก็จะพยายามเอาคืนนะครับ ชูศักดิ์ก็หนีสุดตัวนะครับ เพื่อจะชิงถ้วยพระราชทานแชมป์ประจำปี 2025 อีกเช่นเดียวกัน ต้มเลือดร้อนๆของเรามาแล้วครับ จากนั้นเราก็ออกเดินทางไปยังสนามไทยแลนด์เซอร์กิตกันต่อ Let's go!
มัวแต่ไปหาปลาข้างสนาม เลยมาสายอีกตามเคย วันนี้ผมขออนุญาตขี่รถพาเพื่อนๆ ชมรอบๆพิทละกัน แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีในรายการ FMSCT Thailand 2025 สนามที่ 8 นะครับ แล้วเราไปรอดูชมกันในรุ่นหอมหวนกลิ่น 2T กันสิว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ qualify ของในรุ่น 130 cc นะครับหอมหวนกลิ่น 2T จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ วันนี้พอดีผมมาที่สนามเร็วหน่อยก็เลยเรามาถ่ายบรรยากาศของการ qualify ในรุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบตารางเวลาที่ได้ทำการบอกนักแข่งนะครับ ก็หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆไปส่องการ qualify ของนักแข่งในรุ่น 130 cc Underbone แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปส่องการทำงานของทีมช่าง รถ modify ในรถ 2 จังหวะนะครับ ในรุ่น 130 กับ 150 cc แบบผสมผสมกันไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้จัดฉากผมถ่ายตอนเขาทำงานจริง ๆ ว่า บรรยากาศแล้วก็ action เป็นยังไงนะครับ และนี่คือบรรยากาศโดยรวมใน pit ของรุ่น 130 cc กับ 150 cc หอมหวนกลิ่น 2T ก็จะเป็นบรรยากาศโดยภาพรวมในการทำงานทั้งหมดของทีมช่างนะครับ แล้วก็นักแข่งนะครับ เพราะบางทีนักแข่งก็ต้องมาช่วยทีมช่างในการถ่ายมันเครื่องถ่ายน้ำหม้อน้ำขันน็อตตรวจเช็คสภาพอะไรทุกอย่างนะครับ เพื่อความพร้อมก่อนทำการแข่งขัน เนี่ยครับเพื่อนๆในสนามที่ 8 ไฟดับนะครับ สาเหตุเกิดจากจิ้งจกมันไปทำรังในตู้ไฟเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นปัญหาและอุปสรรคของเราในการแข่งขัน เพราะเรามีเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเราจะได้ไปซิ่งกันต่อใน race ที่ 8 รุ่นหอมหวนกลิ่น 2T 150 cc และนี่คือบรรยากาศก่อนการแข่งขันในรุ่น 150 cc หอมหวนกลิ่น 2T นะครับเพื่อนๆ โอ้มันคือมาเชียวเลย แล้วก็ตอนนี้มีละอองฝนตกบางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันถ้าว่าจะเจอฝนไหมใน race ที่ 8 นี้ในรุ่น 150 cc ครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับรถทุกคันก็จะมาเตรียมทำการ ออกตัวกันณจุดนี้ หมายเลข 82 ครับ เจ้าบอลดอนตูมครับผมสุหทัยแช่มทรัพย์เรามาดูคันต่อมาเลยครับ ทีมมงคลเจริญครับชูศักดิ์ศรีสุขครับซูซูกิแกมมา NSR หมายเลข 65 นะครับ KR หมายเลข 19 ครับ ทีมเจ๊สาวหมูกระทะ ผมจำได้ <laughs> อันนี้ครับ ทีม Six Speed Racing Team ครับ เราไปต่อหมายเลข 95 KR ครับผม นี่เลย ผมก็จะทำหน้าที่เป็นทั้งตาวิดีโอแล้วก็ตากล้องไปในตัวนะครับ 456 ครับ ผู้มีคะแนนสะสมแชมป์สนามประจำปีนี้ ไม่รู้ไม่แน่ใจตอนนี้3หรือ4แล้วไม่รู้3ใช่ไหมครับ โอเค เอาใจช่วยพี่เขาหน่อยแล้วกันนะครับ นี่หมายเลข 88นาแหบบางใหญ่ หมายเลข 77 ครับ หามุมกัน <laughs> โอเคครับผม
เอ๊ะมาจากร้านเดียวกันนี่หว่าเสื้อเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ มันมาจากบางเดียวกันหมดเลย อะไรนะ พนมเปญ เรามาดูหมายเลข 224 ครับ NSR ทีมป๋าชัยวังน้อย สู้ๆครับพี่ นี่นะพี่ ตัดขวาเลย
ได้
ไอ้นี่มันมีตัวข้าวหมดข้าวยากพี่ ผมก็ไม่เคยขี่หรอกผมก็รู้เข้ามาแหละ <laughs> สู้ๆครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ มันจะดูโลกๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคนที่ไม่เคยมาแล้วอยู่ในเลนครับ เวลาเราถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปอัดวิดีโออะไรเนี่ย มันจะต้องแข่งกับเวลามากเลยนะครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีก่อนทำการแข่งขัน
เลข65ดรันพบทองย้อยอีกคันหนึ่งครับ อ้าว KR สอดแทรกที่2ครับ เห็นสีเขียวๆครับ
ตามมาติดครับ
11 12เสียบ เรียบร้อย ขึ้นง่ายเหลือเกินนะ มา
ระดับนะครับหมายเลข15พยายามจะปั่นนะพยายามจะปั่นนะเอาตำแหน่งให้ได้นะครับ
ดูเอกชัยวรดับจากนครศรีธรรมราชนะซิกสปีด racing ทีมนะหมายเลข15 88ครับ เกียรติศักดิ์นุ่นสง เอา มาค่อนข้างดีครับสุไทยจำทรัพย์ชูศักดิ์ศรีสุขครับ
ลงหมากรุกรอไว้เลย ไม่รู้ว่าผล
ท่อแตกครับ
นะ
ท่อแตกท่อแตก
เราแตกไงครับ
ครับ เป็นเรืออีกเป็นเรือนี่ครับเรือหางยาว
มันเป็นสูตรลับครับ
ใช่ครับเรือหางยาวดังป๊อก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 อยู่ครับ
อย่าเอ็ดไปนะครับว่าสูตรนี้ไม่บอกใคร
ใช่ครับ
เรารู้กันแค่เฉพาะในทีมของเรา
รางวัลต่างๆนะพร้อมกับ ยินดีเป็นสื่อมอบให้ด้วยเช่นเดียว จากฮิปโป TDI BRD นะแหบบางใหญ่เคและปรบมือดังให้กับผู้ชนะเลิศครับคะแนนก็ขยับเข้าหาชูศักดิ์ครับสำหรับตัวไทยแชมป์ เจดี สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ
จบลงไปครับในรุ่น 150 ซีซีหอมหวนกลิ่น 2T ในสนามที่ 8 นะครับ ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 ครับผมเจ้าเดิมครับ สุหทัยแช่มทรัพย์หมายเลข 82 แล้วก็ลำดับที่ 2 นะครับ ชูศักดิ์ศรีสุขหมายเลข 11 นะครับหนึ่งเดียวของเรา GRAMMA เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอชมกันในรุ่น 130 ซีซี Underbone ต่อนะครับ
ที่สนามครับ LVR เลงบางรักตรัง
เรามาชมกันในรุ่น 130 cc อันเดอร์โบนหอมหวนกิน 2T กันต่อครับ
และอันดับที่ 4 เป็นหมายเลข 99 ครับจิตนะฮะ
หมายเลข 8 ครับผม
บริษัทสมบัติ 2469 แห่งงานมาต่าง2469เจ็ดนะ
Honda Nova Dash หมายเลข 10 ครับ
และ หมายเลข 62 เกียรติศักดิ์นุ่นประเสริฐยาเรียงตรัง
นพเดชเนติบัญชา เรามาต่อ 456 ครับผม
และหมายเลข6ครับลาวุธปานสุขบริษัทพิเชษคอนสตรักชั่นบางใหญ่
ทีมเลยนะครับ สุชาตินุกิจครับผมเราไปต่อหมายเลข 62
สองน้ำมันเครื่อง นาที ยอด racing ที่สาม
62
และอีกหนึ่งคันนะฮะ
หมายเลข 6 ครับ
วง
ไปก้มหาอะไรอยู่ ย่าน่ารักจัง
นี่อ่ะ 92นะ LVR เลนบางรักตรังครับ
เรามาดูครับ หมายเลข 15 ครับผมทีม
ภาพ
Six Speed Racing Team
โดนนั่นเอง นั่นเองเป็นไงเป็นไงไม่เป็นไร เดี๋ยววัดกัน
โอเคครับผม
รู้อยู่เท่าไหร่
มาดูรถนเลงกันดีกว่าครับ หมายเลข 92 ชูศักดิ์ศรีสุข
มีอยู่ 131แต้มนะฮะโอ๊กวันกันมี100
ใจเกินร้อย
ห่างกัน14แต้ม
ถือว่าเป็นงานยากในเลสนี้เลยนะ
99 อีกคันหนึ่งครับ
ตั้งแต่ผมติดตามเชียร์มาหมายเลข 92
หมายเลขพันเกียรติชัยนะเกียรติมอเจริญยนต์
โหดจริงโหดจริง
แป๊บเดียวไปทำอะไรแป๊บเดียวดีนี้
เรามาดูน้อง iPhone กันครับ
เรามาเห็นนะ
ด้านโนวเดตหมายเลข 9
ธันวาสมสง่านะ
เอาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้รถติดเครื่องแล้วครับ เตรียมจะปล่อยตัว
เรามาในส่วนของ โอ้ชูศักดิ์ศรีสุขนะ92นะจะสอดแทรกขึ้นมาที่ไหนโป๊บไปก่อนแล้วครับ ถ้าภาษาอีสานบอก เรามาดูนะมือเขี้ยวๆทั้งนั้นครับไม่ได้ผ่านกันง่ายๆนะไม่ได้ผ่านกันง่ายๆ มาถึงในจุดนี้เอ้าใครล้มนะสองคันเลย โอ้โห ไม่รู้เป็นหมายเลขยกขึ้นมาเป็นหมายเลข
ออกไม่ทันแล้วครับ92เหลืองใช่ไหม ถ้าภาษาอีสานบอกเปิดอาการถ้าภาษาใต้เรียกว่าอะไรอ่ะ ทีขนาดนี้ภาษาใต้เรียกอะไร ไม่มีคนตอบคนใต้ตอบไม่ถูก ไปละตอนนี้โป๊ก เรามาดูกัน
เข้าสู่ไทยหรือเปล่า หรืองานเอ้า อยู่ดีเป็นไรครับชูศักดิ์รถเป็นไรครับ นาเลงนาเลง โอ้ยเอาแล้วครับกองเชียร์เฮลั่นเลยครับ ชูศักดิ์ศรีสุข อ๋อคะแนนหายดิครับแบบนี้ด้วยนะครับโอ้หงายหลังเลยครับ จอดนอนขาชี้ฟ้าเลยนะธนงศักดิ์ถิ่นธร จะทำได้หรือเปล่านะครับจะทำให้โป๊ปเนี่ย
นำโด่งเลยทีเดียวครับ ไม่มีใคร โอ้โห มาถึงใน turn หลังๆแล้วมา
เลย ไม่เป็นไร6แต้ม6แต้มไล่สนามหน้านี่ turn หลังๆแล้วหมายเลข93โป๊ปวาติกันครับเข้าสู่ turn 13
รับแต้มไปแล้วนาเลงแจกนาเลงบางรักแจกนะและอันดับที่3ครับหมายเลข10ครับในอันดับที่3อันดับที่4อันดับที่5
นี่เป็นบรรยากาศของท่านผู้ชมนะครับ ในสนามที่ 8 นะครับ เยอะมากเลยในสนามนี้ แชมป์ของเราในสนามนี้ครับ เบอร์ 93 วาติการสุขุมครับ ยังมัน
เลิกกับความโชคดีนะของโป๊ปวาดิกันสุขคุ้มนะครับ เบรก800โลกลึงไทยเจริญห้วยยอดนั่นเองบางรักตังเขาแจกให้นะน้องโป๊ป
จบลงไปแล้วครับกับรุ่น 130 cc หอมหวนกิน 2T นะครับผม ในรถ Underbone นะครับ ในสนามที่ 8 เป็นการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกัน ของรองลำดับที่ 1 กับลำดับที่ 2 ครับ ชิงคะแนนสะสมประจำปี 2025 นะครับผมระหว่างชูศักดิ์ศรีสุขกับวาติการสุขคุ้มนะครับ ก็มีการ ผกผันหันเหกันนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของสกอร์ตารางคะแนนสะสมนะครับ เพื่อนๆ ก็เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆรับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป ใน race ที่ 9 กับ race ที่ 10 เดือนหน้า วันที่ 20 21 กันยายน แล้วเราพบกันอีก แล้วผมจะเอาความมัน ในการแข่งขันในรุ่น 2T ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่มาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม แล้วพบกันสนามหน้าสนามที่ 9 เดือนหน้ากันยาวันที่ 20 แล้วเจอกัน
มาดูแชมป์กันในรุ่น 150 ซีซี ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 สุหทัยแช่มทรัพย์หมายเลข 82 จากทีม WESTNJT Racing Team ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 ชูศักดิ์ศรีสุขหมายเลข 11 จากทีมคองเต็ง racing โรงกลึงมงคลนครศรี GSM Racing และผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 3 ตรันภพทองย้อย หมายเลข 65 จากทีม NJT ชเจริญยนต์โรงกลึงมงคล อีกก่อย racing ฮิปโป CDI 6 Speed มาต่อกันในรุ่น 130 cc Underbone ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 วาติการสุขคุ้มหมายเลข 93 จากทีม Speed 800 โรงกลึงไทยเจริญห้วยยอด ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 ธนงศักดิ์ถิ่นสะท้อน หมายเลข 8 จากทีม จอมยุทธ racing 6 Speed เด่นการดิต และผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 3 นพเดชเนติบัญชาหมายเลข 10 จากทีม LBR เลบางรักตรัง เรามาต่อกันในคะแนนสะสมในปี 2025 ในรุ่น 150 cc ผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับ 1 ชูศักดิ์ศรีสุข 127 คะแนน และผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับที่ 2 ประมาทไม่ได้ สุหทัยช่ำทรัพย์ มีคะแนนสะสม 120 คะแนน ตามมาติดๆ ผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับที่ 3 อมตะทองนวล มีคะแนนสะสม 83 คะแนน มาดูคะแนนสะสมกันในรุ่น 130 cc Underbone 2025 ผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับที่ 1 วาติกันสุขคุ้ม มีคะแนนสะสม 137 คะแนน ผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับที่ 2 ชูศักดิ์ศรีสุข 131 คะแนน เบียดกันมาติดๆกับลำดับที่ 1 และผู้ที่มีคะแนนสะสมเป็นลำดับที่ 3 นพเดชเนติบัญชา 98 คะแนน
ไม่เป็นไร สนามหน้า สนามที่ 9 เดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่
เลสหน้าโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเดือดแน่ แล้วพบกันในสนามหน้าสนามที่ 9